ญาญ่าค่ะช่วงนี้อัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะมีละครเข้ามาบ้างไหม
ละครเหรอคะก็ถ่ายจบไป2เรื่องนะคะเรื่องรักทรนงแล้วก็กุหลาบตัดเพชร ก็คงจะ on air เร็วๆนี้อะค่ะแล้วก็เห็นว่าแรงเงาจะเปิด
อ๋อ
น่าจะต้นปีหน้าค่ะ
คือบทเรียบร้อย
ก็น่าจะอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อย100%นะคะเพราะว่าก็ต้องรอต้นปีหน้า นะคะ
ค่ะได้อ่านบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะยังไม่ได้อ่านเลย
คาดหวังไว้ว่ามันจะเข้มข้นกว่าภาคแรก
ก็จริงๆยังเดาไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยก็เข้มข้นแบบสุดๆแล้วอะแต่ว่าก็คุยกับทางพี่หน่องพี่หน่องก็บอกว่ามันมันกว่าเดิม
อืม
ซึ่งเราก็เดาไม่ออกมันกว่าเดิมมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างนัก
มันจะแบบแรงแบบดุเดือดกว่าเดิม
มันก็คงจะต้องมีความดุเดือดเผ็ดมันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนเราก็ยังเดาไม่ออกเลย
ค่ะ คาดหวังอะไร
คาดหวังไหมเออก็คาดหวังนะเพราะว่าเราก็รู้สึกแบบ คือภาคแรกมันโอเคมากแล้วอะค่ะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันที่จะทำภาค2คือถ้าดีมันก็ดีเลย ถ้าเกิดว่าสู้ภาคแรกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมใจยอมรับที่จะรับคำติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคในเมื่อภาคแรกมันสนุกแล้วอะแล้วทาง Broadcast ก็ตั้งใจที่จะทำภาค2ก็เชื่อว่าน่าจะเข้มข้นสู้ภาคแรกได้
อย่างงี้มีแรงกดดันเพิ่มขึ้นไหมคะ
แรงกดดันน่าจะอยู่ที่พี่น้องมากกว่า <laughs> พี่เติมผู้กำกับ
เออ
สำหรับตัวเราเนี่ยเราก็เล่นไปตามบทที่เราได้รับมา
ค่ะ
อย่างนักแสดงเองนะคะมีเพิ่มเติมหรือว่ามี เป็นคนเดิมไหมคะนักแสดง
ก็น่าจะมีเพิ่มนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นใคร ค่ะ
เป็นไงบ้าง
วันเกิดเหรอคะก็ดีค่ะก็มันก็เป็นไปตามที่แบบพ่อแม่ก็อยากแบบมีงานให้ลูกอะนะแต่ว่าจริงๆแล้วลียาเขาก็บอกว่า เขาไม่อยากมีงานวันเกิดเลยอะเขารู้สึกว่าทำไมเขาได้ของขวัญคนเดียวได้เป่าเค้กคนเดียวเขาไม่อยากจัดงานวันเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อโอเคๆตอนเป่าเค้กเราเลยบอกเพื่อนๆทุกคนเป่าเค้กเลย
ค่ะ
แล้วก็เวลาเพื่อนเราจะซื้อของเราบอกว่าฝากซื้อเผื่อเพื่อนๆเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คืออยากให้เพื่อนด้วย
อืม ใช่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคือเหมือนเขาไม่อยากเป็นจุดเด่นน่ะ
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนมาสนใจแล้วก็ได้ของขวัญคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเออไม่แน่ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะ ชวนกันไปทำบุญดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาเป่าเค้กไม่ต้องมาเหมือนเขาไม่อยากเป็นจุดเด่นน่ะอืม
คุณพ่อคุณแม่ให้อะไรครับปีนี้
ก็จริงๆให้ตลอดอยู่แล้วอะนะก็ปีนี้ก็เป็นให้เป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะค่ะไม่ได้แบบโอ้โฮเป็นของใหญ่โตอะไรมากมายแต่เขาก็แบบคือเป็นเด็กที่คือดีที่เขาไม่เป็นเด็กแบบต้องการของอะเวลาไปซื้อของเล่นก็จะไม่แบบอุ๊ยอยากได้นั่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เหมือนน้องอยากจะแชร์กับคนอื่นมากกว่า
ใช่แล้วเขาก็อยากที่จะแบบ ให้หมาเขาได้ของขวัญด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ทั้งเพื่อนทั้งหมาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะพยายามบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดเขาวันเกิดหมาเขาลิก้าให้ทุกคนแบบซื้อของขวัญมาให้หมาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะพอลูกมีความคิดแบบนี้ต่างจากเด็กคนอื่น
ก็
เออ
จริงๆมันก็ดีส่วนหนึ่งนะคะก็คือเขาก็เหมือนเขาก็ แบบเห็นค่าของคนอื่นน่ะเห็นค่าของเพื่อนๆที่มาเหมือนแบบทำไมเพื่อนไม่ได้ตัวเองได้คนเดียวเห็นค่าของ หมาตัวเองแบบอยากให้มันได้รับสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าจะมองว่าเป็นเด็กติสต์ก็ใช่อะคือแบบ ติสต์มากอะคือเขาไม่อยากทำอะไรก็บังคับเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือณตอนนี้เนี่ย เหมือนแบบ เวลาจะออกงานด้วยกันน่ะต้องคิดหนักแล้วเพราะว่าเขาจะไม่ชอบแบบให้กล้องมาจับเขามาถ่ายรูปมาเป็นจุดสนใจอะไรเงี้ยเราก็ขี้เกียจอายไงออกงานด้วยกันจะต้องแบบ เวลาถ่ายรูปก็จะหลบอยู่นั่นน่ะเราก็แบบไม่รู้จะทำหน้ายังไงอะไรเงี้ย
แปลว่างานในวงการก็ไม่ค่อยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ไม่คิดว่าไม่ค่อยอะค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นเด็กที่เก่งกีฬามากอะ เรื่องกีฬาเขาได้หมด ซึ่ง อย่างเขาไปเรียนยิมนาสติกโคชก็บอกว่าเออน่าผลักดันให้เป็นนักกีฬาทีมชาติเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยความที่ทักษะพื้นฐานเขาดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะ พอถึงเวลาสมมุติต้องไปแข่งแล้วคนดูเยอะๆอาจจะติสต์ไม่เอา <chuckles> ไม่ทำเสียงั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออน่ากลุ้มใจตรงเนี้ยค่ะ
เออ ค่ะลองอยากให้น้องไปแข่งบ้างไหมคะพี่
แข่งไหมอุ๊ยตอนนี้เพิ่งเริ่มเรียนขั้นพื้นฐานเพียงแต่ว่าทางโคชก็บอกว่า basic ดีคือแบบสรีระความแข็งแรงเขาได้หมดยืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือน่าจะไปได้ดีอืม
ต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไหม
ใช่ต้อง รอดูว่าเขาจะมีความอดทนไหมคือถ้าเกิดว่าเขารักด้านนี้จริงๆแล้วก็อยากที่จะไปให้ถึงจุดนั้นน่ะคือพ่อแม่พร้อมที่จะผลักดันเขาอยู่แล้วอะค่ะ
แต่งานในวงการพี่ธัญญาก็ไม่บังคับน้องว่าแบบเอ้ยต้องมานะหรืออะไร
ไม่บังคับค่ะซึ่ง ก็เคยมีการต่อรองกันสมมุติว่าโอเค จะให้ไปงานเนี้ยลียาช่วยไปหน่อยนะจะอย่างงั้นจะอย่างงี้อย่างงี้พอไปถึงเวลาเขาก็จะแบบให้ความร่วมมือประมาณครึ่งชั่วโมงพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มแบบ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่อยากถ่ายรูปทำไมต้องไปยืนหน้าเวทีไม่ยืนหน้าเวที สมมุติจะต้องทานแบบของงานนั้นน่ะแล้วต้องตอบว่าอร่อยไม่กินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันอายเขา <chuckles> ยากค่ะเพราะว่าเขาอย่างที่บอกติสต์อะติสต์มากเลย
อืม ค่ะ เออ ก็ยากหน่อย
พี่ธัญญาค่ะขออนุญาตถามเรื่องที่เป็น commentator ให้กับเวทีอังกฤษนะ
ค่ะ
เห็นมีคนจับตามองมากเลยรู้สึกไงบ้าง
อะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับตัวเรานะคะเพราะเราก็ไม่เคยเป็น commentator เหมือนกันแต่พอได้รับการติดต่อมาเราก็รู้สึกเออมันก็น่าสนใจดี แต่แอบคิดเหมือนกันนะแบบโอ้โฮไปคอมเมนต์นางงามจะไหวเหรอหุ่นก็ดีกว่าสูงก็สูงแบบเด็กก็เด็กแล้วอยู่ดีๆต้องไปคอมเมนต์เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคก็ในฐานะที่เราเหมือนแบบเติบโตมาในวงการตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะไรที่มันไม่ใช่เราก็คงจะมองออกอะก็คอมเมนต์ไปตามเนื้อผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหลายๆคนจะแบบพยายามจับตามองคำคอมเมนต์ของพี่ธัญญาเป็นพิเศษเลยเรามีการเกรงอะไรยังไงไหมคะ
ก็ไม่ได้เกร็งอะไรมากมายอะนะคะเพียงแต่ว่าเราก็จะไม่ได้แบบเป็นแนวคอมเมนต์แรงขนาดนั้นเราก็แค่โอเคเห็นว่ามันควรที่จะเป็นยังไงคอมเมนต์ยังไงก็ไปตามเนื้อผ้าแต่ว่ามีพี่ม้าโอเคเผ็ดมาก <laughs> ก็สนุกดีค่ะ
แต่ของแบบนี้มันจะมีทั้ง feedback ทั้งบวกและลบอยู่แล้วพี่ธัญญาแบบรู้สึก
อือฮึ คือของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแนวแรงอยู่แล้วอะค่ะก็เลยไม่ได้หนักใจอะไรมากตรงนั้น
ใจ